สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ พาทุกท่านมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟล้านอำเภอราษีไศลครับ ช่องเกษตรอินดี้วิถีพอเพียงนะครับ เพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของเฮาครับหนองกอยพัฒนาราษีไศลนะครับ พาพี่พาน้องมาเที่ยวงานบ้านเฮานะครับเนาะ สำหรับงานบุญบั้งไฟอำเภอราษีไศลของปีนี้ครับ ปี 2566 นะครับก็จัดขึ้นในห้วงวันที่ 16 ถึง 23 พฤษภาคมนะครับเนาะเป็นประจำทุกปีนะครับ ก็แล้วแต่ห้วงว่าเพิ่นสิจัดห้วงวันที่เท่าใดเนาะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้วงเดือนพฤษภาคมนะครับ บุญบั้งไฟเดือน 6 บ้านเฮานะครับเนาะ ในห้วงกลางคืนก็อากาศก็สิบ่ร้อนปานใดนะครับสำหรับช่วงกลางวันก็สิร้อนแหน่นิดนึงนะครับกลางคืนก็เหมาะที่จะพาเด็กน้อยนะครับพาลูกๆหลานๆนำมาเที่ยวชมนะครับ เพราะว่ากลางคืนก็มีแนวเล่นของละเล่นหลากหลายอย่างนะครับ มีรถไฟรถไต่รางนะครับบ้านลมหลายๆอย่างนะครับให้น้องๆหนูๆมาเล่นเนาะคันพาน้องๆหนูๆมาเล่นยามกลางวันก็อาจสิร้อนนิดนึงนะครับ เด็กน้อยก็ร้อนผู้ใหญ่ก็ร้อนคันมายามกลางคืนอากาศก็อุณหภูมิก็สิดีขึ้นครับก็สิบ่ร้อนปานใดก็พอได้เล่นนะครับเด็กน้อยเขามีของเล่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับประเพณีทางภาคอีสานนะครับ ช่วงบุญเดือนหกนี่ก็จะเป็นบุญบั้งไฟเนาะหลายๆพื้นที่หลายอำเภอหลายจังหวัดก็สิจัดงานบุญบั้งไฟครับบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านนะครับก็แล้วแต่หลังจากห่วงสถานการณ์ผ่านโรคร้ายมาก็มีกิจกรรมละเล่นเพิ่มขึ้นหลายๆ กลับมาคือเก่าเนาะครับเนาะ เห็นแสงสีเสียงไฟแบบนี้ครับก็ให้คิดหวนให้คิดฮอดนะครับ งานวัดบุญบ้านเฮาเนาะสมัยก่อนแต่ก่อนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีการเที่ยวการละเล่นนะครับ งานยามกลางคืน
เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้100%และลูกชิ้นปลา100%ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรี
มันแรงใส่